แทบทรุดลงพื้น โอ้โห ตอนนี้ครับแมนยูแทบทรุดนะ โอ้โห แอนดี้แคโรเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะครับ ตอนนี้แมนยูบอกว่าคริสเตียนอีริคเซ่นครับส่อพักยาวจนถึงปลายเดือนเมษายนนะครับ โอ้โห งานหยาบนะแบบนี้ แบบนี้ถือว่าเป็นข่าวจุกๆของแมนยูเลยครับ หลังเปิดเผยว่าคริสเตียนอีริคเซ่นครับส่อต้องพักยาวจนถึงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อยครับจากการบาดเจ็บข้อเท้าในเกมเจอกับเรดดิ้งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในเกมนั้นต้องบอกว่าเพลย์เมเกอร์อย่างคริสเตียนเอริคเซ่นครับโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังของเกมที่ชนะเรดดิ้งไป3-1หลังถูกแอนดี้แคโรครับเข้าปะทะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยแอนดี้แคโรโดนไล่ออกเพราะได้รับ2ใบเหลืองในเกมนี้ตอนนี้ครับทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลเป็นอย่างมากเลยว่าคริสเตียนเอริคเซ่นครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวในระยะหนึ่งเลยครับและตอนนี้แมนยูก็ยืนยันข่าวร้ายให้รู้แล้วนะโอ้โห แมนยูครับบอกว่าการประเมินอาการเจ็บของเอริคเซ่นเนี่ยซึ่งในเบื้องต้นนั้นครับบ่งบอกว่าเขาน่าจะต้องพักไปจนถึงปลายเดือนเมษายนหรือไม่ก็ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับถ้าเป็นแบบนั้นครับคริสเตียนเอริคเซ่นครับจะพลาดหลายเกมสำคัญของแมนยูเลยครับในการลุ้นท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงศึกยูโรปาลีกครับที่จะเริ่มต้นรอบน็อกเอาท์ด้วยการเจอกับบาร์เซโลนาในเดือนหน้าอีกนะครับ ถือว่าเป็นข่าวเศร้าต่อคริสเตียนเอริคเซ่นครับรวมไปถึงแมนยูด้วยนะครับหลังเขาเป็นหัวใจสำคัญแดนกลางของแมนยูนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วที่ผ่านมาครับคริสเตียนเอริคเซ่นลงสนามให้แมนยูไปแล้ว31เกมนะครับยิงไป2ประตูและทำไป9แอสซิสต์นะโอ้โหตอนนี้ครับขาดเขาไปเหมือนขาดใจแน่ๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอริกเทนฮากกุมขมับเลยครับแบบนี้ พรุ่งนี้กำลังจะเข้าเดือนกุมภาพันธ์ครับแต่พักไปจนถึงปลายเดือนเมษายนโอ้โหนานนะถ้าเป็นแบบนั้นสุดๆเลยครับแมนยูส่ายหัวทั้งทีมครับตอนนี้จะเป็นยังไงครับผลกระทบมาแน่นอนครับแอนดี้แคโรเป็นเหตุสังเกตได้